ครับ
แม้แต่เราพูดเนี่ยเราบอกว่าพูดอย่างเสรีภาพนะ
อืม
ก็มีกฎมีกติกา
อืมครับ
สังคมที่เกิดขึ้นในบ้านในเมืองแม้ประชาธิปไตยบอกว่าเสรีภาพก็มีกติกา
ครับ
ต้องพูดที่นั่นได้พูดที่นี่ได้พูดแบบนี้ได้มีกฎหมายรับรองอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
มีกติกาหมด
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนบอกว่าเสรีภาพที่เราต้องการเนี่ย เราลุยเลยใช้สื่อซึ่งมีความเร็วสูงมากไกลมากยิงได้ไกลได้ไวมากจนกระทั่งเทวดากลัวนี่แหละ
ครับ อืม <laughs>
นะ ประเทศแตก
ครับ
และประเทศไทยมีสิทธิ์แตกถ้าหากว่ายังทำกันอย่างนี้อยู่
อืมเพราะฉะนั้นสื่อก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญที่ทำให้สังคมสมานฉันท์หรือแตกแยกได้
แน่นอนเลย
ทุกสื่อไม่ว่าของรัฐหรือของฝ่ายไหนก็แล้วแต่
เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาใช้สื่อสติต้องเกิดขึ้น
ครับ ครับ
เป็นออโต้สติ
อืม
สื่อที่นำความรักความอบอุ่นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ อะไรต่างๆเนี่ยจะต้องกลับคืนมาเพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรงให้ความสำคัญเรื่องสื่อมาก
ครับ อืมนะฮะในทั้งที่ยุคนั้นไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะ
โอ้โห ยุคนั้นไม่มีเทคโนโลยีเลย
ครับ
แต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยตรัสเอาไว้เลยว่าพระภิกษุ มีทำหน้าที่เป็นธรรมทูตธรรมทูตแปลว่าสื่อธรรมะ
อืม
สื่อความดีงาม
ครับ
นะฮะ ความจริงบางอย่างเนี่ยพูดไม่เหมาะ อาจจะพูดความจริงพูดความถูกต้องแต่มันไม่เหมาะกับสถานที่ไม่เหมาะกับบุคคล
อืม ไม่เหมาะกาลเวลาอืม
กาลเวลาพระพุทธเจ้า ก็
ให้งับระงับไปก่อน
ระงับไว้ก่อน
ครับ
ธรรมทูตพระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่าจรัถภิกขเวจาริกังพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะ
อืม
โลกานุกัมปายะ
ครับ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงจาริกไป
ครับ
หมายถึงว่าเดินไปบอก
อืม อืม
ความจริงบอกประโยชน์เกื้อกูลให้ความสุขความเจริญเกิดขึ้นกับคนทั้งหลายนะ
ครับครับ
พอคนไปสื่อปั๊บพระพุทธเจ้าก็ให้ บุคลิกลักษณะของคนที่ไปสื่อว่า
อืม
อย่าไปว่าร้ายอย่าไปกล่าวร้าย
อืม ครับ
อย่าไปประทุษร้ายนะ
อืม
ต้องบอกสิ่งที่มันเป็นคุณเป็นประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราสื่อกันเวลาเนี้ยเราพกลูกระเบิดไว้ในปากทั้งสองข้าง
อืม
นะ
ฮ่าฮ่า
ภาพที่จำเจซ้ำซากย้ำความเกลียดชัง
อืม
ชิงชังเครียดแค้นกันเนี่ย
อืม
ใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีก
ครับ
มันก็จะก่อให้เกิดความบอบช้ำต่อคนดูคนชมเกลียดครั้งเดียวพอดูครั้งเดียว
อืม ครับ อืม
พอดู10 ครั้งเนี่ยเกลียด10 ครั้ง
อืม
ฝังลึกแล้ว
ครับ
ลูกมาดูด้วยก็เกลียด
อืม
พ่อแม่มาดูด้วยก็เกลียดเพราะฉะนั้นคนฟังไม่ว่าจะฟังจอไหน เครียดหมดเลยพระอาจารย์ก็เมื่อเช้า ตอนกลางวันบ่ายโมง
ครับ
ก็ไปเยี่ยมทหาร
อืม
เยี่ยมประชาชนได้5 โรงพยาบาลไปพระมงกุฎไปรามา
ครับ โรงพยาบาลกลาง
ไป โรงพยาบาลวชิระและมาที่หัวเฉียวแล้วก็ไปโรงพยาบาลกลาง
ครับ
มาจบที่โรงพยาบาลกลางนะ
ครับ
ก็ไปเห็นแล้ว นี่บอกตรงๆว่า เห็นแล้วเนี่ยสลดใจมาก
ครับ
มีความรู้สึกที่ คือ มันพูดไม่ออกจนกระทั่งถามเขาว่า แล้วเหตุการณ์อย่างเนี้ยโยมคิดยังไง
อืม
มีนายทหาร เขาก็บอกว่าเขาก็รักประชาชน
ครับ
ประชาชนคนหนึ่งที่เราไปเยี่ยมนะเขาบอกว่า เนี่ยลูกผมเป็นทหารนะครับ
อืม
ลูกผมเป็นทหารนะครับ
ครับ
โทรศัพท์ถึงกันอยู่
อืม
ถึงกันพ่อก็อยู่นี่ลูกเป็นทหาร
อืม
แล้วก็มียายคนหนึ่ง เดินไม่ไหววิ่งไม่ไหว ทหารที่อยู่แถวหน้าก็อุ้มยายไปวาง
ครับ
นะ ภาพเหล่านี้ เรามาเห็นแล้วคือมัน ลักษณะอย่างเงี้ยภาพพวกนี้ต้องสื่อออกมา
ครับ
อย่าเอาภาพที่มันทำให้คนเนี่ยเกลียดชังกันเนี่ย
อืม
ออกมาสื่อ
ครับ
ยิ่งสื่อเท่าไหร่นะอย่าคิดว่าความจริงนั้นจะช่วยประเทศชาติได้
อืม
ไม่มีทางที่ความจริงที่พูดกันเนี่ยสื่อความเครียดแค้นชิงชังเนี่ย
อืม
จะลบล้าง สุขภาพจิตของคนเนี่ย
ครับ
ไปได้เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เลยนึกถึงเรื่องการที่เราจะต้องมา พูดคุยกันว่า เราจะขอร้องสื่อทั้งหลายเนี่ยเวลาที่บ้านเมืองประสบชะตากรรมแบบรุนแรงอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย ช่วยนำเสนอภาพ บวกได้ไหม
อืม
ภาพความจริงเนี่ยเดี๋ยวเรามีขั้นตอนในการพู
ครับ
ดคุยเพราะระบบมันเยอะ
ครับ
แต่ถ้าสื่อปั๊บหนังสือพิมพ์ล้านฉบับสื่อออกไปอีกไม่รู้กี่ร้อยประเทศนะ บันทึกไว้ได้ดูอีกอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ภาพพวกนี้มันเป็นภาพลบ
อืม
ภาพลบปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดความสลดสังเวชใจ
อืม
อย่างยิ่งเลย
อืม
และไม่สามารถที่จะกอบกู้ชาติบ้านเมืองได้
อืม ครับ
เปรียบเทียบให้ฟังนิดเดียวว่า ประเทศเราเนี่ย มันเหมือนกับคนไทย สมมติว่าโต๊ะเนี่ยเหมือนกับเรือ
ครับ
โยมอาจารย์อาตมาแล้วก็อี้ ก็ลงเรือลำเดียวกัน
ครับ
ทุกคนอยู่ในลำเรือหมดเป็นรัฐนาวาไทยนะ
ครับ
พอลงไปแล้วเนี่ย เราทุกคนเนี่ยต้องทำหน้าที่แล้ว
อืม
เรียกร้องสิทธิไม่ได้นะอยู่ในเรือทำหน้าที่ว่าเพราะว่า
อืม
เรือลำนี้มันต้องฝ่ามรสุม
อืม
ทะเลหลวง
ฮะถ้าต่างคนต่างเรียกร้องสิทธิก็ตายด้วยกันทั้งหมดเพราะไม่มีใครให้สิทธิของใครได้เต็มที่
ต้องทำหน้าที่สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือทำหน้าที่
อืม ครับ ครับ
เมื่อทำหน้าที่แล้วจะได้สิทธิ
อืม
เช่นต้นโหนกับตันผู้บังคับบัญชาลูกเรืออ้าววันหนึ่ง
ครับ
เรือเนี่ย มีรอยรั่วของเรือเกิดขึ้น
ครับ
เนื่องจากว่า มรสุมหรือเรือมันอาจจะรั่วอาจจะชำรุดนานเกินไป แล้วเราก็บอกว่าคุณทำรั่ว
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่ได้คุณทำฉันเห็น
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเงินคุณทำชี้ไปชี้มาไอ้รอยรั่วเนี่ยมันโตขึ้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 นื
อืม อ ม
อ้าวรูที่สองมาอีกแล้ว
ครับ
น้ำก็ทะลักเข้ามาทะลักเข้ามา
อืมอืม
ทางที่ดี
อืม
ก่อนที่เรือจะจมเนี่ยทำยังไง
ต้องรีบอุดรูรั่วก่อน
ต้องหยุด
อ๋อหยุดทะเลาะกันก่อน
ทะเลาะกันก่อน
อืม
หยุดทะเลาะกันแล้วรีบอุด
อืม
ช่วยกันอุดเลย
ครับ
ทุกคนต้องลงแรงทำหน้าที่นี่ไงที่พระอาจารย์พูดว่า เสรีภาพที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่การทำหน้าที่
อืม อืมครับ
ของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นชาติบ้านเมืองของเราเนี่ย
อืม
ถ้าเรายอมรับว่าวันนี้วิกฤตแล้วเนี่ย ทางที่ดีเนี่ย ต้องมองอย่างลึกซึ้งว่า
ครับ
การที่เราจะสื่อสารกันเนี่ย พูดภาษาที่คนทั่วไปเข้าใจคือว่าความรัก
อืม ครับ
ความบริสุทธิ์ใจ
อืม
แล้วก็ให้สติให้ปัญญากัน
ครับ
ซึ่งเป็น พุทธคุณ
ครับ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงมอบหมายให้
ครับ ครับถูกครับถามอาจารย์วสิทธิ์ดังนี้นะครับเนื่องจากได้ฟังพระอาจารย์ได้สอนนะครับ นั่นก็เป็นพระอาจารย์ที่ผมศรัทธามากและที่ผ่านมาก็ตั้งใจอยากทำอะไรเพื่อบ้านเมืองแต่การเดียวกันด้วยกระบวนการหลายต่อหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราต้องพยายามอธิบายความจริงซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะกระทบกระทั่งความรู้สึกซึ่งก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นดีที่สุดไม่เกิดความสูญเสียได้อันที่หนึ่งเนี่ยเมื่อเกิดภาพเมื่อสักครู่นี้วันนี้ถามแทนกลุ่มผู้ชุมนุมเลย ว่าถ้าเกิดความไม่สบายใจความทุกข์ใจในลักษณะที่เห็นการกระทำเห็นอะไรต่างๆที่ไม่ชอบเนี่ย เขาควรจะทำยังไงได้ อันที่สองนะครับอยากให้อาจารย์ได้สะท้อนภาพของ ความจงรักภักดีที่คนไทยควรจะมีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่อาจารย์ก็รับใช้ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทครับเชิญครับอาจารย์ครับ
<coughs> ก่อนอื่นคุณแทนคุณนะผมอยากจะ ขอ พูดก่อนนะว่า
ได้ครับอาจารย์ครับเชิญครับ
ที่ท่านอาจารย์เจ้าคุณศรีพูดเมื่อกี้นี้นะครับ ผมคิดว่าเป็นอารัมภบทที่สมบูรณ์
ครับ
เพราะว่าเกือบจะไม่ต้องการคำอธิบายอื่นนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้คุณกับผมเนี่ย กับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ แปลว่าเรากำลังขยับจากอารัมภบท
อืม
เข้าไปหาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ
ครับ จะเห็นว่า ตั้งแต่ กลุ่มนปช.ที่สวมเสื้อแดงเนี่ยชุมนุมกัน ในกรุงเทพเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ เรายังไม่พูดถึงเรื่องอื่น เราพูดถึงเรื่องความต้องการซะก่อนก็จะเห็นทีเดียวว่า กลุ่มนปช.กำลังเรียกร้องอะไร
ครับครับ
เรียกที่สำคัญที่สุดก็คือเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภา
ครับ
และให้ยุบทันทีนะครับเดิมทีเดียวถ้าผมจำไม่ผิดมันจะตั้งกำหนดเงื่อนเวลาไว้ว่า 14-15 วันอะไรนะครับ
15วันครับ
บัดนี้ให้ยุบเลยทันทีเดี๋ยวนี้ หมายความว่าอะไรหมายความว่ากลุ่มนปช.เนี่ย ไม่พอใจใน สภาที่กำลัง มีอยู่ในขณะนี้
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้มันชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกแล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์พูดเมื่อกี้นี้แล้วก็คุณท่านคุณก็พูดปรากฏออกมาทางสื่อหมดแล้วเวลานี้นะครับแล้วปรากฏเยอะด้วย แปลว่าสิ่งที่ต้องการ เป็นที่เห็นชัดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะพิจารณาต่อไปก็คือว่า มันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ เมื่อได้แสดงจุดยืนของตัวเองให้ปรากฏแล้ว เพียงพอหรือยัง
ครับ
จะต้องกดดันต่อไป หรือไม่และด้วยวิธีใด
อืม
ตัวผมเองนี่ผมไม่รังเกียจเลยนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าจะมีเวทีของ
ผู้ชุมนุมต่างๆครับอืม
กลุ่มนปชนะครับ อยู่ที่ไหนสักแห่ง ในกรุงเทพ
อืม
หรือในจังหวัดอื่นอะไรก็ตาม
อืม
แต่ว่าที่สิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่า เป็นไปได้หรือเปล่าที่เวทีนี้ จะเป็นเวที ดีกว่าไฮพาร์คคอร์เนอร์ของท่านอาจารย์ยุคุณศรีเมื่อกี้นี้หน่อยหนึ่ง
อืม
คือว่ามีเวทีนะครับแล้วก็ขึ้นไปยืนพูดกันนะ
ครับ
ระบายออกมาให้ปรากฏ
อืม
ทำเถอะ
ต้องมีเงื่อนไขไหมครับเช่นต้องเป็นสถานที่ใดที่น่าจะ ที่จะอิสระ
เงื่อนไขของผม นี่พูดในแง่คนธรรมดานะครับ
ครับครับครับ
เงื่อนไขของผมก็คือว่า เมื่อมีอาศัยสื่อได้ช่วยกันถ่ายทอดกันอยู่แล้วนะครับ ทำได้หรือเปล่าที่จะไม่ให้เป็นปัญหากับผู้อื่นเขา
อืม
ที่ไฮพาร์คเนี่ย รัฐบาลอังกฤษท่านบังคับให้ใช้ลังสบู่นะครับ ให้ยืนบนนั้นได้แล้วห้ามใช้เครื่องขยายเสียง
ครับ